สวัสดีครับ ตอนนี้ก็รื้อโครงสร้างหมดละรื้อพวก แปจังทัน แล้วก็อาเซออกหมด มาดิ่งเสา ดิ่งเสา เพื่อให้มันปลายเสากับต้นเสาโคนเสามันตรงกัน นี่ก็ตีไม้ค้ำยัน พอดิ่งเสร็จปุ๊บก็ตีไม้ค้ำยันเพื่อให้ มันได้ระดับกัน เพื่อให้ดิ่งแล้วมันได้ระดับกัน กันเสามันโยกเยกไปมา หลังจากนี้เราก็จะมาใส่ อาเซ พอใส่อาเซพอระดับ พอตีไม้ค้ำยันเสาครบทุกต้นปุ๊บ อันนี้พ่อผมเองนี่สุดหล่อ พ่อ <laughs> นี่ ลูกน้องลูกน้องไอ้นี่ลูกน้อง <laughs> นายช่างใหญ่สั่งอย่างเดียวตีตะปูไม่เป็น <laughs> ตีตะปูแล้วคดเลย ตีกับต้นกล้วยได้อย่างเดียวกับต้นมะละกอ ตีก็ไม้ไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราทำตีไม้ค้ำยันครบเสาทุกต้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะใส่ ใส่อาเซ หลังจากใส่อาเซเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาใส่ จังทันกัน ใส่จังทันแล้วก็ใส่แปร แล้วก็จะมา วัด ดูว่ามันได้ขนาดที่เราต้องการหรือเปล่าความสูงมันจะได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน น่าจะต้นปลายบ่าย
แล้วมันสูงขึ้น
You'll paste it on.
เดี๋ยวนะ คือตะกี้มันสูงขึ้นหนึ่งเซนติเมตรด้วย ผมดูเราพี่เลขพิษแต่ผมดูเลขพิษ
Daddy, I'm making a video.
ดูเลขหกสิบเป็น หกสิบเอ็ด ไปแล้ว แล้ว
This is Jack family and Brian family.
ลงข้างล่าง
เอาเอาไอ้แผ่นลงข้างล่างนะ
อืมฝั่งนี้ฝั่งนี้ลงข้างล่าง
And
สวยงาม นะ ใหญ่น่าดูเลย นี่จะมาพามาดู สิบหกแผงเนี่ยแบ่งเป็นสองชุด ชุดละแปดแผง นะนับอย่างนี้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแผงนี้เป็นหนึ่งชุดต่ออนุกรมกัน อีกแปดแผงก็ทำเหมือนกัน ต่ออนุกรม แต่ละชุดนี่จะได้ไฟแผงมันสเปคแผงมันสี่สิบแปดโวลต์วนลอยนะ แปดแผงก็จะได้ สี่ร้อยสี่สิบแปดคูณด้วย แปดได้สามร้อยสี่สิบแปดโวลต์ ตะกี้ลองมัดฟัดไฟดูละวัดไฟนี่ขั้วบวก นี่ชุดที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ขั้วลบอันนี้ขั้วลบ ชุดที่หนึ่ง ได้สามร้อยสี่สิบโวลต์ สามร้อยสี่สิบโวลต์มันหายไปแปดโวลต์ อ่ะนี่ทางนี้จะเห็นดีกว่า นี่ตัวเมียขั้วลบ อันนี้ขั้วบวก ได้สามร้อยสี่สิบโวลต์ หายไปแปดโวลต์อาจจะเป็นเพราะว่ามิเตอร์มันเก่าแล้วก็ มันเป็นเข็มมันเลยวัดไม่ได้ละเอียด มิเตอร์ มีเป็นแบบอ้าวหายไปละ สันว่า อันนี้ ชุดที่สองก็เหมือนกันได้ไฟสามร้อยสี่สิบโวลต์เหมือนกัน ก็จะเอาสองแผงสองชุดเนี่ยมาขนานกัน ให้มันได้ไฟสามร้อยสี่สิบโวลต์ สี่สิบแปดโวลต์วนลอย เสร็จแล้วก็วัด สี่ร้อยยี่สิบ คูณด้วยสิบหกมันก็ได้ หกพัน กว่าวัตต์ นะได้ หกพัน กว่าวัตต์แล้วก็ไฟสามร้อยสี่สิบกว่า อาจจะไปใส่อินเวอร์เตอร์ จะไปใช้ เครื่องไฟฟ้า อ่าวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเอามาให้ดูว่าแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกมุมนึง นี่ต่อสายเสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นอนุกรมกัน ต่อสายอนุกรมได้ ไฟสามร้อยสี่สิบแปดโวลต์ อีกด้านหนึ่งอันนี้ อาจจะดำๆมืดๆหน่อยเพราะมันย้อนแสง เรียบร้อยสมบูรณ์ สำหรับการตั้งแผงขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ตื่นเช้าเลย ก็ไม่เชิงเช้าเท่าไหร่เพราะว่า ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ ขึ้นพ้นขอบฟ้ามาได้สักประมาณ เกือบคืบแล้ว ครึ่งคืบ ตอนนี้ละเวลา เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีนี่ เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีนาฬิกา คู่อึดคู่ทน ใช้ยังไงก็ไม่พัง นะ กาจะใช้ให้พังแล้วซื้อใหม่ก็ไม่ยอมพัง ตื่นเช้ามาก็มาดูแผงก่อนเลย โอ้ ชื่นใจ พอเห็นผลงานของตัวเองแล้วมันชื่นใจ ชื่นใจ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอา นู่น เห็นอยู่ข้างบนแผงนู่นจะเอามาฟักลง จะเอาลูก อ่า มะตูมลง มาฟัก มะตูม ลันกิ่งออก เผื่อว่าลมพัดแรงๆแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อแผง หล่นมาทางจางแผง โดนแผงได้ ทำให้แผงเสียหาย แล้วก็ ป้องกันไว้ก่อน นะครับ อันนี้ แผงเสร็จเรียบร้อย แต่ว่า สาย ผมถอดออกไว้ก่อน เพราะว่าอุปกรณ์ยังไม่ครบ ตอนนี้กำลังรอของ รอของอยู่ แผงสายออกถอดออกหมดละ ป้องกันอันตราย กำลังรอตัว อินเวอร์เตอร์ Hybrid Inverter จากประเทศจีน แล้วก็หม้อแบต สองร้อยแปดสิบ แอมป์ฮาว อีก สิบหก ลูก กำลังรอของอยู่ แล้วของมาเสร็จแล้วก็ คงจะ อีกสักพัก เพราะว่าเดี๋ยวจะไปประกอบก่อน สั่งไปลง สั่งของไปลงที่กรุงเทพ เสร็จแล้วก็ จะประกอบทุกอย่างลงบอร์ด ตัว บี เอ็ม เอส อะไรให้พร้อม อุปกรณ์ ต่อพ่วงอะไรให้พร้อมนะครับ แล้วก็ จะกลับมา เอ่อ ต่อใช้งาน น่าจะประมาณ ไม่แน่ใจว่าสั่งของจากประเทศจีนเนี่ยมันจะ จากอาลีบาบาเนี่ยมันจะใช้เวลา เห็นในระบบแจ้งว่า สิบหก วันนะ สิบหก วัน แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะ มันจะนานขนาดไหน ถ้าได้ของเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูว่า ประกอบยังไงนะฮะ ประกอบยังไงแล้วก็จะ อ่ะ พ่อสวัสดีครับพ่อ อ่า ตอนเช้า จะไปไหนเนี่ย
มาดูแผงไฟ
มาดูแผงไฟกัน
เป็นไงมั่ง
ก็ ตอนนี้กำลัง
ไฟออกแล้วมั่งอะเนาะ
โอ้ย ไฟ ไฟคงออกแล้ว เพราะว่ามันรับแสงปุ๊บไฟก็ออก สวัสดีครับ อันนี้ตื่นเช้า โอ้ ก็ไม่เช้าแล้ว เจ็ดโมงครึ่ง วันที่หนึ่ง เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเริ่มต้นปีใหม่เลยวันนี้ ตื่นเช้ามาก็ ก่อนอื่นเลยก็ลงมาดูก่อน ดูผลงาน ได้เห็นแผงแล้วมันก็ชื่นใจ ใหญ่โต ข้างล่างก็เก็บสายไฟขึ้นหมดแล้ว เพราะว่า อุปกรณ์ยังไม่พร้อม ยังขาด ตัว Hybrid Inverter ซึ่งจะสั่งจากประเทศจีนราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาท หมื่นต้นๆ อินเวอร์เตอร์ แต่ว่ายังไม่ได้ศึกษารายละเอียดให้มัน แน่นอนว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็แบตเตอรี่ ก็ยังไม่ได้ซื้อ แต่แผงนี่พร้อมแล้ว